Pixelmon journey เอาเพลงมา เดี๋ยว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 ผิดเพลงผิดเพลงผิดเพลง สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮมตุงสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับ Pixelmon Journey อีกครั้งหนึ่ง และท่านผู้ชมเห็นอะไรข้างหน้าผมไหมครับ บล็อก14 ใช่แล้วครับเขาคือแอดมินของเซิร์ฟนี้นี่เอง โคตรเท่ เย็ดเข้โคตรเท่ ว้าว เท่ชิบหาย ช่วงแฮมตุงขอเสนอความเดิมตอนที่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เชิงดีนะ เชิงดีนะ เฮ้ยโซกาเลโอไม่ได้แต่แกเอ้ยบ้า เลจิสติลฮะ เรียบร้อยครับ โอ้อะเลควาซ่าก็ได้ โอ้โหจบที่เรา ด้วยความที่ว่าผมใช้ทีมนี้ ใน part ที่แล้วผมจึงแทบจะไม่สามารถเอาชนะหอคอยได้เลย แต่ครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมได้ทำการนำโปเกมอนสุดโหดจากซีรีส์100 วันของผม มาทำการแก้มือในหอคอยแห่งนี้แลนโดรัส มาชาโดลูกรักของผมสุดโหด อาเซอุเทพเจ้าผู้สร้างโลกนี้ ซาเชียน the แบกประจำทีมของผม ตามด้วยเด็กใหม่ 2 ตัวอย่างลูเกียและกิราติน่าท่านผู้ชมก็เดากันมาเลยว่าผมนั้นจะสามารถผ่านไปได้กี่ด่านว่าแต่ เอ๊ะ แปลกๆนะ ซึ่งผมมีเรื่องจะสารภาพนิดหน่อย ซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงสำหรับตัวผมเลยนะ ผมรู้สึกผมเป็นคนดังทุกครั้งเมื่อเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟนี้ ดูดิ มีเด็กๆลุมล้อมตลอดเลยอะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนจะไปต่อก็ขอแนะนำมุมบนซ้ายมือที่แอดมินเพิ่งได้อัปเดตเข้ามาครับ มันคือฟังก์ชันคีย์ลัดที่เอาไว้อำนวยสะดวกพวกผู้เล่น อย่างเช่นตัว M เนี่ยจะเป็นปุ่มช่วยเหลือ เมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าต่างอำนวยความสะดวกขึ้นมา อย่างเช่นการวาร์ปไปผจญภัยหรือการวาร์ปไปโปเกมอนเซ็นเตอร์คำสั่งตัวมาจะเป็นตัว E ครับ ซึ่งก็คือการเปิดกระเป๋าภายในตัว ส่วนตัว J เนี่ยจะเป็นการเปิดแผนที่ ซึ่งแผนที่ในแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะ โคตรกว้างอะ่ะ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยของตอบแทนที่ดีที่สุดก็คงเป็นโซนของภารกิจแล้วล่ะครับ ซึ่งภารกิจมันก็มีทั้งภารกิจรายวันรายสัปดาห์หรือภารกิจอื่นๆนะฮะ ซึ่งผลตอบแทนนั้นก็ค่อนข้างอย่างดีเลยทีเดียวเชียว และฟังก์ชันสุดท้ายคือฟังก์ชันพูดคุย เมื่อเราเปิดไมค์จะเป็นการพูดคุยกับเพื่อนๆในเซิร์ฟ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆ อีกหนึ่งอัปเดตที่ไม่รีวิวก็ไม่ได้เลยก็คือ Ranking Tournament มันจะเป็นการจัดแข่งขันจัดอันดับผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 2,100 บาท ส่วนอันดับของผู้เล่นในตอนนี้นั้น ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมจำไว้ให้ดีอะนะ โดยที่ 1 ตอนนี้ก็เป็นโฟน Pixel Ghost คะแนนอยู่ที่ 210 แต้ม ซึ่งไหนๆก็รีวิวมาขนาดนี้แล้วก็ขอเข้าไปลองเชิงซะหน่อย พอว่ามาถึงข้างในตรงกลางจะเป็นสนามโปเกมอน battle และข้างๆจะล้อมรอบไปด้วย stadium ที่ใหญ่และสวยงามมากๆ ส่วนคนแรกที่ผมเจอนั่นก็คือหนูมาสเตอร์ 69 หรือไอ้โม่งดำเอ อันดับ 2 เอาไหลไปสู้ดีปะเนี่ย ซึ่งหลังจากจัดทีมจนเสร็จโปเกมอน battle จึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยผมตัดสินใจใช้เป็นซาเชียน โดยฝั่งตรงข้ามใช้เป็นไวคิวเลม ตาม step ของซาเชียนลูกรักของผมแล้วก็เปิดด้วยท่าเบเฮมอนเบลดแต่ด้วยความไวของไวคิวเลมที่เหนือกว่าผมจึงทำให้ผมโดนสวนกลับมาด้วยท่า Fusion Flare จนเกือบตาย ซึ่งก็เป็น skill ที่แรงมากๆ แต่ถ้าว่าผมแรงกว่า โดยตัวที่ 2 ที่ไอ้โม่งดำปล่อยออกมานั้นก็คือลูคาริโอซึ่งไม่ทันไรพี่แกก็วิวัฒนาการร่างเมกามาสวนกับผมซะแล้วล่ะ หลังจากที่ผมยืนเก๊กมานานจนลูคาริโอวิวัฒนาการเสร็จ ผมก็โดนพี่แกเปิดหน้าด้วยท่า Bullet Punch จนซาเชียนของผมนอนลงไปคุยกับรากมะม่วง ผมเลยตัดสินใจเรียกออกมาเป็นมาชาโดแทน เพราะลูคาริโอนั้นเป็นธาตุต่อสู้ ซึ่งแพ้ทางธาตุผีอย่างแรง ซึ่งไอโม่งดำก็ได้ทำการเก็บลูคาริโอกลับกระเป๋าตาม step โดยตัวที่ปล่อยออกมาก็คือแกทโทดอน ส่วนตัวผมคิดว่าตัวนี้เก่งมากๆครับ เพราะมันแพ้ทางเพียงแค่ธาตุเดียวเท่านั้นก็คือธาตุพืช หลังจากตีไปสักพักตัวน่ารำคาญที่สุดในโลกก็ได้โผล่ออกมาอย่างเจ้าเคียนซี่ครับ ซึ่งหลังจากที่สงครามยืดเยื้อกับไอโม่งดำตัวนี้มานานในที่สุดสงครามก็จบลงโดยที่ว่าผมได้ทำการโดนไอ้โม่งดำใช้ลูคาริโอตบจนหัวทิ่มเรียงตัวเลยล่ะครับลอยมาจากฟ้าอย่างเท่ก่อนที่จะสะดุดขาตัวเองตายตาม step และแน่นอนว่าผมต้องใช้คำนี้ครับ แพ้ราบคาบ โอเค งั้นรีวิวเพียงแค่เท่านี้พอครับ กลับมาที่เป้าหมายหลักของผมครับ นั่นก็คือหอคอย 1,000 ชั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าในครั้งนี้ผมจะมาทำการแก้แค้นด้วยทีมหลักของผม โดย top เซิร์ฟในตอนนี้เนี่ยสามารถผ่านไปได้ไกลสุดถึง 200 กว่าชั้น ซึ่งผมเนี่ยจะผ่านไปได้กี่ชั้นก็มารับชมกันครับ แน่นอนว่าก่อนที่ไปแข่งเนี่ยผมต้องเตรียมความพร้อมให้พร้อมก่อนครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องไปเรียน skill ให้แก่โปเกมอนต่างๆของผม อย่างกับเจ้าอาเซอุสผมจัดการเรียน Hyper Beam และท่า Earth Power ให้แก่เจ้าอาเซอุสแทนที่ท่า Hyper Voice แล้วก็ Judgment ส่วนตัวต่อมาที่ผมจะสอนท่าก็คือลูเกียครับ ผมได้ทำการเรียนรู้ท่า Dragon Rush ที่เป็นธาตุมังกรแทนท่า Hydro Pump ที่เป็นธาตุน้ำ ส่วนน้องไมค์แกะกล่องต้องเรียนรู้ท่าเยอะนิดหน่อยครับ ผมได้ทำการเรียนรู้ท่า Shadow Claw แล้วก็ Dragon Claw ให้กิราติน่าเข้าไป เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็เข้าสู่สนามกันเลย พอมาถึงที่ Battle Tower แล้วผมก็ไม่รอช้าที่เอาทีมรองผมเข้าไปลองเชิงกับแม่งซะก่อน โดยทีมรองของผมนั้นจะประกอบด้วยกิราติน่าลูเกีย และก็อาเซอุสซึ่งหลังจากโปเกมอน battle เริ่มไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็ปล่อยมาตัวแรกเป็นไลโคฮะ ซึ่งตอนแรกเชิงก็เหมือนจะดีครับ แต่ไปมาๆก็มีเรื่องเกิดขึ้น เรื่องที่ว่าก็คือเกมมันดัน bug ล่ะครับ สุดท้ายผมต้องทำการ end battle ออกมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ โถเว้ย ถือซะว่าในครั้งนี้ผมอ่อนให้ละกัน ในระหว่างรอก็มาดูอันดับรอพังๆไปก่อนครับ ซึ่งในตอนนี้เหมือนจะโฟนพิกเซลโกนั้นจะครองทุกตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Battle Tower หรือใน Ranking ซึ่งก็ถือว่าเก่งมากๆเลย จากนั้นการแก้แค้นโปเกมอน battle ครั้งที่ 2 ผมจึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยฝั่งตรงข้ามปล่อยออกมาเป็นลาติอัสแล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นฮีทาน ซึ่งเชิงก็เหมือนจะดีอีกตามเคยอะครับ สุดท้ายผมก็ไปพลาดท่าและแพ้ในที่สุด โถเว้ย จริง ๆ ผมตั้งใจแพ้นะครับเพื่อที่ว่าผมจะพาท่านผู้ชมมาชมไอหอคอยอะนะจริง ๆ นะ จริง ๆ ไม่งั้นผมก็ชนะไปแล้วแหละจริง ๆ เชื่อผมเถอะ ด้วยความที่ว่าทีมรองของผมแพ้ไป ผมจึงต้องมาใช้ทีมหลักของผมในการแก้มือ ซึ่งจะมีซาเชียนแลนโดรัสและมาชาโด ซึ่งซาเชียนของผมก็เก่งมากๆครับ จัดการเก็บหมดทีมใน stage ที่ 1 เลย ซึ่งผมก็เข้าสู่ stage ที่ 2 อย่างง่ายดายครับ พอเข้าสู่ชั้นที่ 2 โปเกมอนที่เขาปล่อยมาตัวแรกก็คือเอ็มเพลครับ แต่ผมสนซะที่ไหนล่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรผมก็ย้ำอยู่แต่ skill เดิมจนเอ็มเพลล้มลงไปนอนกับพื้น โดยตัวที่ 2 ที่มันปล่อยออกมาก็คือเจ้าเมตากรอสแถมตบซาเชียนผมนอนจุ่มดินอีกด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถผ่านด่านที่ 2 ไปได้อย่างง่ายดาย พอเข้าสู่ชั้นที่ 3 ก็เหมือนจะลำบากขึ้นอีกนิดหน่อยครับ ตรงที่ว่าโปเกมอนทั้ง 2 ตัวผมโดนตบจนนอนจุ่มดิน จนกระทั่งเหลือแค่ซาเชียน แต่ซาเชียนของผมก็จัดการแบกทีมและตบทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามอย่างฉูดฉาดครับ บอกเลยครับว่าซาเชียนของผมนั้น MVP ก่อนที่โปเกมอนของผมจะไปพลาดท่าและแพ้ใน stage ที่ 4 ซึ่งก็แน่นอนว่าผมไม่ยอมง่ายๆแน่นอน ผมจึงตัดสินใจโปเกมอน battle อีกครั้งโดยใช้ทีมหลักเหมือนเดิม ฝั่งตรงข้ามนั้นใช้โปเกมอนที่เปลี่ยนออกไป โดยเขาได้ใช้เป็นโปเกมอนปูอย่างชิซาลิเกอร์ ซึ่งไอปูน้อยตัวนี้ก็ดันตบซาเชียนของผมนอนลงไปคุยกับรากมะม่วงซะได้ สุดท้ายก็มาถึงคิวของมาชาโดที่ยังเป็น the แบกประจำทีมครับ การเปิดสนามมวยสู้กันยังคงเป็นไปได้อย่างดุเดือด จนกระทั่งมาชาโดของผมพลาดท่าและตัวสุดท้ายก็ต้องใช้เป็นแลนโดรัสครับ ผมได้ทำการใช้เป็น Hammer Arm และในที่สุดผมก็ปิดฉากลงได้ จากนั้นผมก็ใช้เวลาทั้งชั่วโมงของผมนั้นในการมานั่งตีหอคอย Battle Tower อยู่เรื่อยๆ เจอโปเกมอนที่ผมต้องสู้ด้วยใหม่ๆนั้นนับไม่ถ้วน จนสุดท้ายผมก็ได้ข้อสรุปแล้วครับว่าผมไปอยู่ที่ด่านเท่าไหร่ ซึ่งผลสรุปในการต่อสู้ครั้งนี้ ผมสามารถเอาชนะในชั้นที่ 6 ไปได้ พอเข้าสู่ชั้นที่ 7 ผมก็ดันไปพลาดท่าให้กับเจ้าเมตากอสซึ่งหลังจากที่พลาดท่าไปผมก็ได้ลองอยู่อีกหลายรอบ แต่ก็ไม่สามารถขึ้นถึงชั้นที่ 6 ได้ ซึ่งก็เท่ากับว่าผมได้ข้อสรุปแล้วครับ ผมสามารถเอาชนะหอคอย Battle Tower ได้ถึงชั้นที่ 6 และไปพลาดท่าให้แก่ชั้นที่ 7 ซึ่งก่อนจะปิดคลิปเนี่ยผมก็อยากจะพาชมระบบใหม่อย่างระบบ ranking อีกรอบหนึ่งแต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เอ ชื่อคุ้นๆไหมว่า ใช่เลยล่ะครับ อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟ แต่ไหนๆก็มาเจอแล้วก็ขอหยั่งเชิงซะก่อนครับ โดยตัวแรกที่ฝั่งตรงข้ามปล่อยออกมานั้นก็คือเชนซี่ครับ เอาเป็นว่าตัดออกแล้วท่านตัดออกตัดออก พอเริ่มมาแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าได้ทำการใช้ท่าเบเฮมัตเบโจมตีตาม step แต่พี่แกก็เหมือนจะเปลี่ยนตัวโดยเปลี่ยนเป็นตัวออกมาก็คือ น้ำล้างหน้าศพ ตัวเชี่ยอะไรครับเนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเปลี่ยนออกมาเป็นเจ้าโรตอม ผมยิ่งเปลี่ยนท่าโจมตีโดยใช้ท่าเป็น Close Combat แล้วก็สามารถปิดฉากเจ้าโรตอมลงได้ แต่ตัวต่อมาก็เป็นตัวตึงที่พี่แกได้ปล่อยออกมาอย่างเจ้าคาริเล็ก เป็นร่างผสมระหว่างคาริเล็กแล้วก็ม้าสเปกเทีย ซึ่งร่างผสมของมันก็สามารถทำให้ซาเชียนของผมนอนลงไปคุยกับรากมะม่วงได้ ตัวต่อมาผมจึงตัดสินใจปล่อยออกมาเป็นมาชาโดซึ่งผมก็ได้ใช้ท่า Sucker Punch ในการโจมตี แต่ก็เหมือนเจ้าคาริเล็กนั้นจะได้ทำการเปลี่ยนตัว และเปลี่ยนออกมาเป็นนัทเทโปเกมอนธาตุหญ้าและโลหะ ซึ่งเจ้าโปเกมอนตัวนี้นั้นจะไม่แพ้ทางโปเกมอนอย่างเจ้ามาชาโดเลย แถมมาชาโดของผมยังโจมตีวืดอีกด้วยครับ ซึ่งผมเลยเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นท่า Ice Punch แทน ซึ่งก็สามารถทำการลดเลือดเจ้านัทเทลงได้ แต่ก็โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่พี่แกดันหว่านเมล็ดลงไปที่ตัวมาชาโดของผม จึงทำให้มาชาโดของผมเสียเลือดและนัทเทนั้นได้เลือด สถานการณ์ในตอนนี้จึงเป็นฝั่งของผมที่เสียเปรียบอย่างมากๆ ก่อนที่ผมจะทำการเก็บมาชาโดไปและเรียกออกมาเป็นตัวใหม่อย่างเจ้าอาเซอุสที่มีธาตุไฟในการเผานัทเทซึ่งก็สามารถทำ damage ได้สูงมากๆ จนเลือดพี่แกกลายเป็นสีแดงในทีเดียวเชียว ผมเลยกระหน่ำจัดชุด Flamethrower ไปอีกชุดหนึ่ง แต่เหมือนพี่แกจะรู้ทันเลยเปลี่ยนออกมาเป็นคาริเล็กออกมา ซึ่งนี่แหละครับที่เรียกว่าการทรมานไก่ที่แท้จริง ซึ่งสมแล้วล่ะครับที่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอาเซอุสของผมได้ทำการจูบดินไปที่เรียบร้อย ส่วนตัวต่อมาก็เป็นมาชาโดที่ผมได้ทำการแข่งคาริเล็กได้ทันเวลา แต่สุดท้ายมาชาโดของผมก็ได้ทำการจูบดินไปอีกตัวหนึ่ง ตามมาติดๆด้วยกิราติน่าที่โดน one turn kill และโนรัสของผมก็เหมือนกันโดดลงมาจากฟ้าและสะดุดกล้วยตาม step และสุดท้ายลูเกียของผมก็ได้โดนคาริเล็กตบเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ถือว่าอวสานจบเกมระหว่างผมกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ แต่ก็เป็นการแข่งขันที่สนุกมากครับ ก่อนจะกลับผมต้องขอขอบคุณแอดมินที่ทำการนำทีมหลักในซีรีส์100 วันของผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ ก่อนจะกลับก็มาดูบรรยากาศตอนถ่ายรูปกันดีกว่า ก็นี่แหละครับแอดมินและอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ตีกันเพียงแค่แย่งซีนกันถ่ายรูปขี้แกทั้งสองคนก็ทำเอาผมรั่วกันไม่พักเลยล่ะครับพอผมวาร์ปกันมาอีกทีแอดมินก็ดันเปลี่ยน skin ซะงั้นน่ะแหมแหมแหมแอดมินในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่อยากได้ซีนการถ่ายรูปไปถึงไหนครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับความสนุกสนานของวันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon Journey ซึ่งผมก็ต้องขอฝากระบบ Ranking ที่เป็นระบบใหม่ให้ท่านผู้ชมด้วยครับซึ่งเราสามารถมาร่วมสนุกกันได้และชิงเงินรางวัลกว่า 2,100 บาทส่วนหอคอย Battle Tower ถ้าอยากให้ผมมาแก้มืออีกก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยที่สำคัญผมต้องขอฝาก Pixelmon Journey Server นี้ไว้อยู่ในใจของท่านผู้ชมด้วยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็กดติดตามด้วยผมอยากได้ 40,000 sub ไวๆสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ล่ะโอเคฮะบ๊ายบายครับ see you again next time tomorrow ครับเอ้ยไม่ tomorrow ครับเอาเป็นว่าบ๊ายบายครับเจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้เอาเจอกันแล้วกัน